อืม ปูม้าจ้ะ อืม
สวัสดีครับ
สวัสดี มาพ้อกันอีกแล้วค่ะกับหนุ่ยกับเบียร์ค่ะมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินตำทะเลจ้า ทรงเป็นเมื่อย <laughs> มาจ้าพี่น้องจ้าแซ่บๆนำกันจ้า
ปูพี่น้องปูปูมา
อืม
ชิมเลย อืม
ปูม้าสดๆ อืม
สดพี่น้อง
สดปลาหมึก
อืม
มีหอดปลาหมึกจ้าพี่น้อง
อืม
ใช่ล่ะ
อืม
ปลาหมึกจ้ะ หืม ปู อืม ปูม้าจ้ะ อืม หวานมาก ปูหวานมาก
หวานบ่
กุ้ง หวานครับ
<laughs>
<laughs>
อืม
กุ้งจ้ะ อุ้ยนะ
อืม ที่เด็ดมันเนี่ย
ปลาหมึก หืม
อืม หนวดปลาหมึกอย่างเดียว
หยับ
อืม อืม
อืม อืม ปูจ้ะ สดสด สดของแท้ของแท้
อืม
อืม เบียร์สีอันนั้นอยู่ เบียร์สิไปสั่งเสื้อซื้อเสื้อของแท้ของแท้มาอยู่ <laughs> หวานจ้วย อืมตอกใส่ปากเบียร์เนาะ <laughs> อืม
หวานผมว่าหวาน
อยากให้เฮ็ดเมนูใดคอมเมนต์มาคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องจ๋า
จะเบิดไหนเพิ่นได้เดือ
หืม
จะเบิดไหนเพิ่นได้เดือ
อืมเฮ็ดอยู่ ว่าไป บางเมนูบ่เฮ็ด <laughs>
อืม อืม
แดงเดือดแห้งยังวะ ผักชีสวยๆปลูกเอง ไม่อยากปลูกหยังก็งามงาม
อืม
น่าจะเป็นคนมือเขาเรียกว่าอะไรมือเย็นบ่
แม่นเขาว่า
อืม
เขาว่ามื้อเย็น
อืม อือหือ
อืม
อืม อืม
แซ่บพี่น้อง
เบิดระบบปู
ยังไงนะ
<laughs> หาเรา
แซ่บบ่ แซ่บปู
ไม่หลับ อืม ปูปูไม่สดจ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บของแท้ว่ะ
อืม
โอ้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  อ๋อ
แท่งปาก
อืม อืม
ระวังเนาะ
อืมเจ็บ
ระวังเด้อ ระวังระวังเนี่ย
อือหือ
ข่อยยังมีเจ้าอยู่ผู้เดียวอยู่
เนอะ แม่นบ่ ถ้าสมมุติว่ามีผู้สาวว่า อ้ายอ้ายอ้ายมีเมียแล้วบ่
บ่
<laughs> เอา คือว่าบ่ ฮะ
บ่เล่น
บ่คือเบียร์ คันมีผู้บ่าวมาถามว่า ผู้สาวผู้สาวมีผัวแล้วบ่ ก็สิว่า บ่มีจ้า
อืม ข่อย
อ๋อบ่แม่นนะ ก็สิว่า เอื้อยมีผัวแล้ว เอื้อยซัวซัวมาตั๋วใช้เงินเอื้อยแหน่ก็สิว่า มีผัวแล้วแต่ว่าไว้เอื้อยโง่ บ่ปะ ผู้บ่าวก็สิแล่นแตกมาอีกบ่
อำนาจเงินเนาะ
อำนาจเงิน
อืม
อืม
ปลาตำใส่มะระ
หึ
นั่นมะระเล็กอยู่ มะระขี้นก
มะระ
อืม
เอา
หน่อยหน่อย
อืม
ก็เลยปลอมลงใส่โคกโหลด
บ่
อืม
มะระ
อืม หน่อยหน่อยบ่
อืม บ่บอกกันก็บ่กินแล้วเนาะ
อืม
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 น้องจา น้องจาไอ้ ผ่าฟันแม่นบ่
อืมพอมันพูด
เพิ่นก็สิกินบ่ได้เด้อจ้าพี่น้องช่วงนี้
อืม
ก็สิบ่ค่อยได้เห็น เพราะว่า กินแต่โจ๊กจ้ะ
มันนี่ก็ซื้อโจ๊กใหม่เพิ่น
<laughs> มื้อนี้ก็ ป้าเบียร์น้องจาอยากกินโจ๊กใส่ไข่ว่าซั่นก็ไปซื้อโจ๊กมาให้เพิ่นกิน กินอะไรไม่ได้ อืม
เอาออกข้างหลัง
กุ้งเอาไหม
อืม
เอาเลยค่ะกุ้งอ่ะ
โอเค
<laughs>
โอเคนะ
เอาเลยค่ะกุ้ง
อืมโอเค
จะเอาปู
ทุกอย่างสดทุกอย่าง
อืม อร่อย แซ่บอ่ะ
อร่อยจริง
อืม เหลือแต่ปลาหมึก กินมะเขือเทศก่อนเสียดาย สร้างบ่ตำใส่สตรอเบอรี่มันพร้อมนะ
อืม บอก
อืม
เอามาเอามาตำมัน
เมีย อืม อืม แซ่บค่ะ
อืม อืม หวาน
แซ่บเนาะ เอาล่ะค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องค่ะที่เขามาติดตามรับชมรับฟังค่ะเอาเมนูตำทะเลพริกแดงเดือดนะคะมาฝากทุกคนแซ่บคักค่ะพี่น้องคะ จากที่แบบป่วยโดนค่ะก็ใส่ตำเลยอยากแห้งเนาะค่ะมื้อนี้เบียร์ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะกับหนุ่ยเด้อค่ะพี่น้องคะมาคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้เบียร์กับหนุ่ยนำแน่เด้อค่ะพี่น้องคะกดติดตามให้ฮอดแสนซับไวๆเด้อค่ะ YouTube ค่ะสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนละค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ